แม้ว่าสิ่งที่หยางเฉินกล่าวฟังดูเข้าท่า เจ้าเมืองหนาโตเป็นคนที่มีประสบการณ์ในการต่อสู้ ข้าคิดว่าเจ้าเมืองหนาโตน่าเชื่อถือกว่า
ราคาของการฆ่าพวกเรามากมาย แน่นอนว่าไม่น้อย ข้าไม่เชื่อว่าพวกเขาไม่เข้าใจข้อดีและข้อเสียมากนัก
บางที คราวนี้เราควรติดตามเจ้าเมืองหนาโต ตั้งกลุ่มกันเถอะพี่น้อง อยู่กลุ่มที่เราได้เปรียบ
หวังว่าข้าจะเลือกไม่ผิดนะ
เหมือนเขตชิงหยางของเจ้า ความเห็นไม่ตรงกันนะ
ถ้าเจ้าเป็นห่วงเรื่องบ้านคนอื่น ไปดูศีลธรรมของตระกูลเจ้าก่อนเถอะ
เจ้า
หยุด
คารวะนายท่าน
คารวะในท่าน
จำคำของผู้ปกครองแคว้นไว้ หากสิ่งนั้นปรากฏออกมา ให้เข้าสู่เกาะทะเลทรายทันที เข้าใจไหม
ขอรับนายท่าน ไปกันเถอะ เจ้าเมืองหนาโต หยางเฉินชักจะแผลงฤทธิ์มากไปแล้ว เราควรกำจัดเขาก่อนไหม
ไม่ นายท่านหมู่จิงอยู่กับเขา เราทำอย่างนั้นไม่ได้ อย่างไรก็ตาม ชายคนนี้คิดว่าตัวเองเป็นฝ่ายถูก เขาไม่มีโอกาสชนะหรอก เขาจะกลับมาอ้อนวอนเราในภายหลัง ในตอนที่เวลานั้นมาถึง มันก็ขึ้นอยู่กับเรา
หยุด ฮะ
มีอะไรหรอพี่หยาง
ไม่ต้องห่วง ไม่มีอันตราย แต่เราตอนนี้เรามีคนเยอะ ตั้งกลุ่มเล็กๆเพื่อให้ได้เปรียบ แต่ตอนนี้เรามีกัน16 คน เพราะฉะนั้นมันง่ายที่จะถูกเจอ และมันจะอันตรายมาก เกิดอะไรขึ้น หมอนี่คิดว่าเรากำลังขัดขวางเขาหรอ
พี่หยาง คนเหล่านี้คือทหารชั้นยอดของเมืองเรา ถ้าท่านทอดทิ้งพวกเขา ข้ากลัวว่า
ไม่ต้องห่วง ข้าไม่ต้องการทอดทิ้งใคร แต่แผนของข้า พี่หยาง ท่านมีความคิดอะไรสั่งมาตรงๆได้เลย เราทุกคนจะฟังท่าน ข้าไม่อยากได้ยินข้อโต้แย้งใดๆเกี่ยวกับพี่หยางอีก ไม่งั้น ตายซะ ทำตามคำสั่งของนายท่านหมู่จิงเถอะ ขอรับ เข้าใจแล้ว เอาละ เช่นนั้นทุกท่าน อย่างที่ข้ากล่าว ปัจจุบันมีแค่ข้า บู่จิง ฉิงเชิง และเจ้าเมืองโม่ที่แข็งแกร่งที่สุด เพราะฉะนั้นเราทั้งสี่คนจะเป็นผู้นำในแต่ละกลุ่ม ทุกคนแบ่งกลุ่มได้
แต่ถ้าเราแยกกันเป็นสี่กลุ่ม มันจะยากที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันในตอนที่ประสบกับอันตราย ในตอนที่เกิดเหตุร้ายแรง จะไม่สามารถช่วยชีวิตคนอื่นได้ทันเวลา
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ